อันนี้คือหัวอันนี้คือนั่งถูกแล้วห
ถูกัแล้ว
วเรือคือโซ่ไง
อันนั้นท้าย
ก็ปกติมันไม่มีใครนั่งหัวเรือไง ไปดิมานั่งอีกคันหนึ่ง เช็คภาพเช็คเสียงด้วยจ้ะทุกคน เฮ้ยเรือไม้ไม่ได้นะ
ให้อัดวิดีโอปะ
อัดได้ เดี๋ยวหันหลังเข้าบัวก่อน สวัสดีทุกคนจ้า ฉันมาแล้วจ้า เหมือนถ้าในบัวพลาสติกจะดีกว่า
เอาเหรอ
ใช่เหมือนไม้มันแข็ง
มาแล้ว ทีมงาน ทีมเวิร์กตามมา อุ้ยน้องๆโอ้แต่ถ้าไม่อัดวิดีโอสว่างอยู่นะ
ถ่ายรูปเหรอ
เออ เห็นไหมอย่างนี้แสงสะท้อนปะ
สะท้อนมันมืดแล้วเหรอ
ยังยังไม่มืด
กูวันนี้นั่งพับเพียบได้วะ
เอ้ย <laughs>
เอออันนี้นั่งพับเพียบได้ดีเลย
เออสว่างอยู่นะ
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราได้เรือไม้อันนี้เรือไม้ที่คุณเล็กซื้อเรืออีกอันหนึ่งยังรั่วอยู่เดี๋ยวต้องทำความสะอาดต้องยาต้องอะไรให้เสร็จก่อน แล้วอันนี้ก็ เรากำลังแบบว่า เรือไม้แล้วนี่ดีมากเลยลำนี้ดีเหมาะ เหมาะกับการไลฟ์สดแล้วก็ เวลานั้นมันไม่มันไม่ตี มันไม่ตี คือลมมันตีไม่ได้อะมันหนัก แต่ว่าพายฉิวพายฉิวกว่าเรือพลาสติก พายฉิวกว่ากับพลาสติกกับพลาสติกแล้วก็กว้างดีอ่ะกูนั่งมาเพียบได้เลยจริงๆกูควรเอาเบาะมานะเนี่ย แต่หลังเดี๋ยวเอาเบาะมาวางดีกว่านั่งจะได้ไม่เจ็บตูด จะได้ไม่เจ็บดักซี่ สวัสดีจ้าทุกคน มาแป๊บเดียววันนี้มาสายเพราะว่าเมื่อกี้ไปดูบ้าน ไปสั่งงานช่างมาเข้าไปดูเอง เพราะว่ารอพ่อทำเนี่ยโอ้โหเสียเวลาเหลือเกินไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีกูเข้าไปจัดการเองเลยวันนี้ เสียน้อยเสียยากสุดท้ายต้องเสียซ้ำซ้อนซ้ำซากอยู่เนี่ย สีก็ทาอะไรสีอะไรก็ไม่รู้กูต้องไปดำเนินการใหม่ต้องทากันใหม่อีก วุ่นวายไปหมด วันนี้ก็เลยออกมาไลฟ์สดช้ามันจะมืดแล้วเนี่ยแต่กูมีไฟ กูมีไฟโซลาร์เซลล์รอแล้วจ้าจอดรอเรียบร้อยแล้วนี่กลับมาแล้ว เรือพลาสติกมันจะเข้าบัวได้ดีกว่าเพราะมันเบาแต่เรือไม้มันจะติดติดหน่อย พายติดเยอะ <coughs> สวัสดีจ้าทุกคน เหมือนจะตั้งกล้องไกลไปหน่อยมองไม่ค่อยเห็น น้ำพริกลงเรือจ้าวันนี้น้ำพริกลงเรือ
มาแล้ว
<coughs> กล้องเหมือนไกลไปป้ากูจะเลยแบบเหมือนจะแบบว่า ตัวกูจะบังใบบัวหมดเลยปะเนี่ย อ้าวกลับมาทำไมอ่ะ อ๋อเอาแล้วมึงพายออกมาทำไม
พายเรือไม้มาดิ
แพมีแพเฮ้ยแพลงได้นะแพลงได้
ใบแม่งเก่งว่ะ
แต่มันจะหมุน
ใบแม่งโปมากอ่ะ
ฝนไม่ตก สนุกเลยพรุ่งนี้แอดมินมาหากูที่บ้านจะสนุกกว่านี้กูจะบอกให้ เดี๋ยวนะมึงกูขยับกล้องหน่อยดีกว่า มันนี่นี่ไปนิดนึงน้องอ้อบอกสงสารกางเกง บอกว่าอย่าสงสารรถกอล์ฟให้สงสารกางเกง เออ ลงร่องไหม
ลงลงร่องพอดี
ลงร่องพอดี อ่ะเลื่อนยก
จะเอาลงร่องหรือจะเอาไม่ลงอ๋ออ่ะไม่ลงไม่ลงได้ละ
ไม่ต้องเอาลงร่อง ยกได้ป่ะ โอเค เอออย่างนี้ได้หน่อย เมื่อกี้ไกลไป ยังไม่มืดยังได้อยู่ยังใช้ไฟได้อยู่ไฟยังไม่ต้องใช้ มาเลยมาเลยมาเลยมามาโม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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่มาคานมาอยู่ข้างหลังกูนี่ เขาจะได้เห็น
มาจ้ามาจ้า
ประเด็นคือเรือยังไม่ได้ยาพรุ่งนี้เรืออีกลำหนึ่งแอดมินใช้ไม่ได้
สู้เขา สู้ใบบัว
น้ำลึกน้ำลึก
สู้รากบัว มาจ้ามาจ้า
วันนี้ซื้อไฟมาทดลองหนึ่งหลอดหนึ่งดวง
มาจ้ามาจ้าอย่าชนนะจ้า เป็นที่โยกอ่ะ
ไม่ มันไม่มีไม้พายคู่มันหักไว้แล้วเหรอ
เก่งอยู่นะ
ไม้พายคู่เวลานั้นมันจะน้ำมันจะหยดในเรือ มึงชอบพายแล้วมึงมานั่งตรงกลางไม่นั่งท้ายอ่ะ
ไม่ หนูชอบนั่งกลางมากกว่า
นี่พายไปตรงนี้
มันคล่องตัวกว่าใช่ไหมมันแบบว่าแบบมัน
ไปข้างหลัง
balance ดี
พาไปข้างหลังเลยให้เขาเห็นว่ามีอีกลำหนึ่งเป็น Safeguard
นู่นอันนู้นอันนู้นอ่ะอันนู้น Safeguard กว่าอีก
อันนี้คือ Safeguard
อันนี้คือลำอันนู้นคือลัมโบกินี่
Safeguard ก็คือสบู่นะจ๊ะสบู่ Safeguard จะไม่ใช่คน safeguard save ไม่ได้สภาพนี้
โอ้
ยุงไม่มี วันนี้ไม่มีลมเลยว่ะลมหายไปหมดเลยอ่ะปกติลมจะดีมากเลยวันนี้ไม่มีลม ทำไมฝนตกเกี่ยวอะไรกับลม
ลมไปกับฝน
ไปทางนู้นสิไปทางนู้น
อย่าชนเราจ้า
เหนื่อยนะ
อ๋อแสงยังได้อยู่
ยังไงอีตาลงมาแล้วอีตาไก่ไผ่
ลัมโบกินี่
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
อันนั้นคือแพ คือแพ มีแพอีกอันหนึ่งแอดมินลงแพได้นี่ตาลมาไก่ไบสองคน
เขาเรียกลัมโบกินี่ กูซีเพร
แบนกูทีจัดการตัวเองจ้าอย่าเป็นภาระแก่คนอื่นเขาใจสันดาน หัดจัดการตัวเองบ้าง ไม่มีปัญญาจะเล่น TikTok เรื่องไงแบนตัวเองไม่เป็น โง่และอยากจะเล่น TikTok คนฉลาดเจอคนเล่น TikTok โง่อย่างมึงไม่ต้องมาเล่นจ้าออกออกไปเลยจ้าง่ายๆ <coughs> ไหนเราไม่เห็นเรือออกไปทางนี้
เห็น
ไม่เห็นนี่มันช่องแดง
ไม่เห็นกาเธอเข้ามา
TikTok ไม่เห็นเนี่ย พาไปทางนู้น เออพาไปอีก
น้องยุงยุง มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ไม่มีลมไง ไม่มีลมยุงเลยมี เออตรงนั้นแหละ
save กาด save ไอ้กาด
โอ้ยร้อนว่ะไม่รู้ว่าจะลมไม่มีนี่ว่าจะพัดลมลงมา พัดลมมีสองเครื่องอ่ะพัดลมชาร์จแบต
เธอจ๋าแพลำนั้นจับไปเอาพัดลมให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ถมดินยังไม่รู้เลยรอก่อน แต่เดี๋ยวถมแน่แหละถมมาถมอยู่แล้วแต่ตอนนี้ขอหาเงินก่อน กลัวเงินสำรองไม่พอเพราะถ้าเราเงินสำรองไม่พอจ่ายเนี่ยกูตายถมถมไปแล้วขาดจังหวะอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
เก่งเนาะ กล้าจ้ะ
นี่เดี๋ยวมึงเอาไฟไปคอยฉายอยู่ข้างหน้าข้างหลังนี่นะ ถือไฟไม่ใช่ไหมพวกเนี้ย
เดี๋ยวส่องมันก่อน
แสบตา
มาแล้วจ้า
ใช่อะไรเป็นอ่ะ กูก็แบบ
เรือลำใหม่มาแล้ว
แพไม้มาแล้วจ้า
แต่เรือลำใหม่ต้อง
เป็นผู้กล้ามากแล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ซ่อมนิดหน่อย เพราะว่ามันมีรอยรั่ว น้ำเข้า
นี่ลัมโบกินี่
พา วี ไอ พี
นี่พามาข้างหลังนี่ มันแข็งแรงอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวซื้ออันเนี้ยเดิน เอออันเนี้ยเหมาะกับการนั่งขายของมากเลย
คือต้องให้คะแนนคนพายไง
แต่มันนั่งได้สามถึงสามคนประมาณนั่งได้นะ
รับน้ำหนักตัว
ไม่มันต้องใหญ่กว่านี้อันนี้สองคนกำลังดีถ้าสามคนน่าจะล้นไป ฮะ
ไม่จะพายทางนู้น ทำไมก็เมื่อกี้ก็แหวก โอ้เจ็บตา
เหรอมันมันแสบตาขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ไฟมันสว่าง
อากาศมันแหวกไป
อย่างนี้ก็แสบเหรอ
ไม่ไม่แสบดิมันไม่เห็นไงถ้าเห็นนะมันจะแสบ
เรือลำใหญ่มาค่ะขอโทษด้วย พี่ตาไม่ไปเอาไม้พายมันก็พี่ไปอีกอันหนึ่งอะ ฉันพายไม่เป็นจ้ะ
มันไม่
นี่ไงกูเอาไม้พายมา
มันไม่พายหรอกมันขี้เกียจ
ฉันพายเป็น
นี่เอาไปสิ
เราพายไม่เป็นจับดิเอาหยิบมาหยิบมาสิ
นี่
อยู่ทำให้มันเป็นประโยชน์
ฟาดจ้ะ
เอาอันยาวมาเออ
ไหนเอาไฟมาดิ
นี่เหรอ
เออ นี่ไฟซื้อเอาใหม่ สาดออกไปเลยจอนี่
ตาจะบอด
นี่สาดออกไปเลย
ตาจะบอด
จะได้เห็นชัดๆ
โอ้ตามันจะบอด
เอาไฟมาก่อนดิ เอาไฟมาเลย
ฮะ
เอาไฟมา
ทำไมเธอจะส่องให้เหรอ
เออเพิ่งพายไปดิ
เดี๋ยวนะ ดันดันเข้ามาจ้าจะส่งไฟจ้ะ
ทุลักทุเลเหลือเกิน
ช่วยเหลือเรือลำนั้นก่อนเรือลำนั้นประสบภัยต้องการไฟอย่างแรง
แต่
พายถอยหลังดิ
ผีหลอกมากเลยไฟเนี่ย
เออ
ผีหลอกมากอันนี้คือได้มากเลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะน่ากลัว
ดูน่าจัว
ไปทางนี้สิ
ไม่มันจะมาเอาไฟ
เอาแล้วมึงพายถอยหลังทำไมล่ะอ๋อเอาไฟ
จะมาเอาไฟ เอื้อมเอื้อมไม่ได้เท่านี้ ใบแม่งเก่งว่ะใบไว้ดับเป็นมะเนี่ย
แฟนเขามีไอ้นี่นะ ไหนอะไฟ
เก่งว่ะ
เอาลันเล็กไปดีกว่า
ไว้เป็นไลฟ์การ์ดนะมึง
เอาอันนี้ไหม
เอออันนั้นดีกว่า แต่ไฟนี่มันเบามันสว่างน้อย
โอ้
เชื่อยังว่าจะตาจะบอด ต้องกลัวทำไมนะ
แสงไฟ
ไม่ไปอยู่ข้างๆก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ ตอนนี้มีเรือนสองลำ ฝั่งฝั่งละข้างคอยฉาดฉายสายไฟใส่ไฟเข้ามา
กับแสงสี
<laughs> วันนี้เราจะมาถ่ายติดวิญญาณหลอนเราจะมาพิสูจน์พญานาคกันนะวันนี้ กูมาพิสูจน์
กาดมองไม่เห็นเลยอ่ะมองไม่เห็นกาดอ่ะ
กูมาพิสูจน์
เดี๋ยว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 
มาพิสูจน์พญานาค นี่มึงต้องถือไฟจากในเรือแล้วถึงจะเห็นได้สองลำนั้น
เอาไปฉายไหมล่ะ
ว้า
นี่ มีสองสองคนมา บรรยากาศ
พี่ทุนนี่ เออไว้นี่แหละ
อันนี้มันแผ่นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นพลาสติก
มึงว่ายน้ำไม่เป็นไม่ใช่เหรอชะนี
ฮะ
มึงว่ายน้ำไม่เป็น
พรุ่งนี้เดี๋ยวกูจะให้แอดมินลงมาว่ายน้ำในบ่อ แล้วไม่เอาชูชีพมาอีกอันหนึ่ง แต่ไม่ล่มหรอก
กูมั่นใจไง
ล่มก็ไอ้นี่ได้เกาะแพได้
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
เออเพราะแพนี้มันมันลอย
ซุปเปอร์ฮีโร่
มันเป็นโฟมมันลอยน้ำ
มึงไม่ได้ปะไฟอ่ะ
นี่ไง
ได้ปะ
ไม่ได้มันต้องอยู่ข้างๆ มาพายมาข้างๆนี่แล้วก็สาดไฟเข้ามาอย่างนี้อย่าให้โดนกล้องอ่ะ
อยากมีส่วนร่วมไหม
นี่กาดมาข้างๆนี่
ไม่ได้ค่ะ ก็พี่เบียร์ให้เอาอันนี้มา
กาดกาดมาข้างๆนี้แล้วส่องไฟมา
มันเหมือนผี
แม่ก็ต้องออกไปข้างหลังหน่อยนึง ออกไปอยู่ช่วงประมาณตรงเนี้ยเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย
นี่ไง เออ นี่มันต้องอย่างนี้ เธอได้เริ่มยัง
มันเข้ากล้องมึงต้องไปอยู่ข้างๆมึงต้องสาดเข้ามาหากูนี่มันจะได้สว่าง
เอออย่างนี้
ต้องไปอยู่ตรงนู้น
ทีมงานคุณภาพ
พายไปตรงนู้นแล้วสาดเข้าหาหน้า
อ้าวหนูต้องพายไปอีกใช่ไหม
ทีมงาน
ใช่พายมาอีก ทีมงานสู้ชีวิตจ้ะวันนี้ เอากูลืมเอาคล้องลงมา
อ่ะแพรแพรน้อย
ไม่ใช่จ้ะว่ายน้ำกลับไปจ้ะ
ไปเอาให้หน่อยจ้ะ
ว่ายน้ำไปจ้า
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอก วันนี้พิสูจน์พญานาคกันจ้ะกูลืมเอาเทียนมา กูจะเป็นชาละวันสักหน่อยกูจะเบิกน้ำขึ้นไปสองข้างทาง
ได้ไหม โอ
เออแม่ดูไลฟ์อ้ยู่
กาดพายง่าย
ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องเอาเดี๋ยวค่อยไปขึ้นมันมืดแล้ว
ไม่เอา
อยู่ประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นแหละ
บอกว่ายายวันว่ายน้ำมา
ไก่ทองเออใช่
ยายวันว่ายน้ำมา
ไก่ทองสองใจเอาไม่ใช่นะไวทองเอ้ยไม่ใช่วันทอง ไวทองพวกมึงกูลืมไป ฝนไม่ตกจ้าตอนนี้กำลังสว่างดีจ้า
ดีเลยอ่ะ
ดีละ
อันเนี้ยดี
อะไรแพรนะใช่กูว่าเนี่ยเหมาะ
เนี่ย มันมั่นคง
วางขายของ กูเอากระเช้าวางได้เลยเนี่ยเดี๋ยวซื้อใหม่ได้
มั่นคงมากเลยอ่ะ
ใช่โคตรมั่นคงไม่เอี้ยวไม่เอ็น
ใช่
แต่มันก็ไม่ได้บรรยากาศเหมือนเรือ
เออแต่มันคนละ
แล้วก็เวลาพายจะยากกว่าเรือเพราะว่ามันสี่เหลี่ยมไงมันตัด ถ้ามึงพายเรือแล้วไอ้นี่มานะลมมามึงพายไม่ไป กูบอกเลยสู้ไม่ไหว ทีมงานคุณภาพอยู่แล้วครับท่านมึงถ่ายรูปไว้ยัง ถ่ายรูปไว้ยังเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ทีมงานคุณภาพ
อ่ะวิดีโอ
อ๋อวิดีโอไว้แล้วใช่ป่ะเออเดี๋ยวกูเอาไปลงได้
ทีมงานคุณภาพ
ถ่ายรูปมันมองไม่เห็นไอ้
มึงสาดไฟหลบมาทางนี้สาดไฟหลบมาทางนี้อย่าให้โดนกล้องอย่าไปเข้าทางโน้นเออหันมา ข้างๆ
ไอ้กาไฟลงหน่อย
เฮ้ย
เออ
เอาก็เอาไฟลงหน่อย
ถ่ายรูปไง
ไม่ยุ่งกันเออเธอถ่ายไว้
ถ้าตกน้ำกว่าจะขึ้นเรือได้ปิงน่าจะเต็มตัวอืม ที่ไหนบ้านกูนี่แหละ เปิดน้ำพุน้ำพุอยู่นู่น
ไฟแม่งเก่งอ่ะคือนับถือยอมรับ
อันนี้มันไม่โยกมึงอันนี้มันดียิ่งใหญ่กว่านี้ยิ่งมั่นคง
โอ้ย
ก็กลัวนะ
ขอเรือได้ไหมเขาไม่ให้จ้าเขาให้กูมาอีกทีนึงจ้า
ใบแม่งโคตรโปรอ่ะบอกเลย
เออเออเออเหมือนกอง
เอออันนี้ feel กองถ่ายอะเนี่ย เดี๋ยวกูขึ้นไปไลฟ์สดบนบนนู้นต่อ
อ่ะไม่บูมไม่บูมยกจ้ะไม่บูมยก
วันนี้กูมีไฟอันนี้ลองซื้อมาครั้งแรกเดี๋ยวจะลองดูมันสว่างได้ขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวซื้ออีกแบบหนึ่งมาเป็นไฟใหญ่เลยแล้วสาดมาในบ่อ เพราะว่าจะได้เห็นใบบัวตอนไลฟ์สด มันต้องเห็นวิวข้างหลังแล้วเปิดน้ำพุ เดี๋ยวให้เขาเดินสายมาแล้วก็เปิดน้ำพุ วันนี้ขายอะไรน้ำพริกตะแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้ง สามารถซื้อได้เลยจากในตะกร้าหน้าโปรไฟล์หรือบ้านฟ้าคนตื่นธรรมช่องจีต้องมีสัญลักษณ์ที่ถูกสีฟ้า นี่ใครจะเอาของกูไปขายช่วยกรุณาท่องแบบนี้ด้วยจ้าช่วยกรุณาท่องแบบนี้ด้วยจะได้เป็น pattern เดียวกันจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานทอดเรียบร้อยแล้ว สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งมีสามรสชาติพริกเกลือกะปิแล้วก็ original นี่มึงท่องแบบนี้เป็น pattern แล้วแล้วมึงพูดเลย พูดเลยยังไงก็จึ้งกูบอกเลยยังไงก็จึ้งจ้า น้ำพุโซลาร์เซลล์ไม่ค่อยได้เรื่องอะเวลาแดดมันอ่อนน้ำมันก็หยุดเวลาแดดกูมีโซลาร์เซลล์เต็มหลังคาบ้านกูเลยกูเปิดกลางวันยังไงโซลาร์เซลล์ก็เก็บหมดไม่ต้องกังวล ทำไมไปอยู่ในนั้นคะไปอยู่ให้หมาถามจ้า อย่าให้ควายดำน้ำไหม มาดำสิจะได้เป็นควาย เรียบวารีห้าสิบเจ็ดกูอยู่เรียบวารีสามจ้า ไปอยู่ทำไมเรียบวารีห้าสิบเจ็ดล่ะจ้าทำไมไม่อยู่ซอยเดียวกับกูล่ะจะได้มาหากูได้พรุ่งนี้มาสิกูอยู่บ้านเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเชิญจ้าเรียนเชิญ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นมันจริงๆมันควรจะมีนี่นะขาตั้ง เฮ้ยกูสามารถแบบออกแบบเป็นขาตั้งยื่นออกไปอย่างนี้ได้ป่าวะแล้วก็แบบสาดไฟเข้ามาอย่างเงี้ย โหแต่เรือมันจะโคลงไหมแต่ต้อง
จากเรือเหรอ
ไฟอ่ะมันต้องเป็นแบบขาหนีบเว้ย
เอาเบา
เออหนีจากเรือแล้ว
ๆเออนี่อย่างนี้ได้
เออมันจะมีแบบขาหนีบไหมขาหนีบ
แต่จริงๆมันมีพวงองุ่นนะกูใช้พวงองุ่นวางอย่างนี้ไปใช้
เออเออองุ่นอ่ะ
ใช้ในรถอ่ะ ฮะ
เป่าไงเป่ายุง เป่าดิพี่กวางก็เป่า เป่ายุง
วันนี้มียุงเพราะว่าลมไม่ค่อยมาโอ้ยลมเริ่มมา ลมมาอ่อยๆเอื่อยๆ ไปยัง ขึ้นยัง ขึ้นยัง
แล้วแต่
ไปยัง เออไป เราจะพายเรือกลับนี่กูนั่งเอาเพียบพายเรือนะจ๊ะ เอาพอเวลาอีกกล้องนี่มาใกล้ๆกูแล้วก็ก็ไอ้นี่เลย
ถ่าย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 สิถ่ายตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราถ่ายให้
ถ่ายตอนท้ายเนี่ยเร็ว
โอ้มันแสงมันสะท้อนมาว่ะ
ใช่ต้องเอาแสงออก แต่ถ้าแสงออกก็คือมองไม่เห็นกู
เออ
กูก็ต้องใช้ไฟอันนี้ช่วย เอามึงเอาไปวางตรงโน้นตรงหน้าเลยกูแสบไฟตานิดหน่อยไม่เป็นไรจะวางกับพื้น เออนั่นแหละ หันตรงมาทางนี้ได้เลยไม่เป็นไร โอ้จ้าไปว่ะกดลงนิดนึง
เออ
กดลงอีกได้ไหม เออโอเคแบบนี้ได้ หันตรงหันตรงหันตรงตรงตรงเออโอเคได้
เออได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้แบบใด <coughs> สว่างอยู่ไหม
สว่าง มาจ้าสองลำมาจ้า
ประเด็นคือไฟอันนี้ควรอยู่หัวเรือเพราะกูมองไม่เห็นทางเลยตอนนี้
เอาเหรอเลื่อนไหม
ไม่เป็นไรมันก็จะไม่เห็นกูไง มันมืดแล้วไง
แต่มันก็มองเห็นไม่ชัดอยู่ดีนะ
เหรอไม่เป็นไรมองเห็นทาง
มืดอยู่ในภวังค์
ให้มันดูน่ากลัวอย่างนี้แหละมิติพิศวง มิติพิศวงจ้า
ลำสุดท้ายสู้ๆจ้า
อีแพร
ลำที่สองมาแล้วจ้า
อีแพรคือแบบว่า ถูลู่ถูกลางสุดอีแพร อีแพรมาไม่ได้ <laughs> อีแพรมันติด
ฮะ งอบใคร เออไม่ได้ใส่ลืม
งอบตั้งพรุ่งนี้
มาแล้วจ้า จ้วงมาจ้าจ้วงมาเอาตรงนี้ทำไมสว่างวะ
กู จะหมุนเรือ
เป่าอยู่ เขาไอ้นี่กันอยู่เขางมกันอยู่ทุลักทุเลกันอยู่
ออกได้แต่มันจะเหนื่อยหน่อย
เอาได้แล้วนี่มาแล้ว มาจ้ามาจ้า
สนุกมากกูบอกเลย
แพรไหวไหมจ้าแพร โอ้พอตรงนี้สว่างอ่ะ
มันมีไฟหมู่บ้านไง ก็เดี๋ยวเราไปตรงหมู่บ้านตรงนู้นนิดนึงนะแล้วก็ไปวนกลับ โอ้ยเอามาวางทำไมเกะกะ ไม่ใช่ให้เอาวางซุกๆไว้ไม่ใช่วางตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรวางได้แต่ว่าวางริมๆอย่างริมๆแบบตรงช่องท่องช่องเข้าอ่ะ
แพรสู้ๆจ้าแพร
ไว้อย่างนี้มันเกะกะ
ไม่ได้แสบตาใช่ไหม
ไม่ใช่ตา
เอออย่างเงี้ยดูสว่าง
เหมาเรือข้ามฟากได้ไหมคะได้จ้ากูคิดหมื่นหนึ่งจากค่าพาย ใครจะให้กูพายเรือให้ว่างจ่ายกูหมื่นหนึ่งนะจ้าเงินสดจ้า แบงค์พันสิบใบจบจบไป เดี๋ยวกูพายให้นั่งจ้า ค่าตัวกูแพงจ้า เฮ้ยมึงเป็น safeguard มึงต้องตาม safe กูดิวะ
กาดสองลำตามไม่ทัน โอ้ยอันนั้นบ้านหมู่บ้านหรืออะไร
สุดทางแค่นั้นแหละ แค่หมู่บ้าน เหมือนแบบว่าอยู่ในทะเลอ่ะมึง แล้วแบบว่าเห็นแบบมีโป๊ะมีอะไรอย่างเงี้ยหาปลาหมึก แสงไฟแบบนี้อร่อยอ่ะกูหล่อมากอ๋อหล่อมากเพราะว่าสลัวสลัวใช่ไหมหล่อในแสงสลัวสลัวใช่ไหม
แสงไฟดี
ไอ้สันดาน
อันนี้เรือแต่งครับ
มาจ้า
เรือแต่งจ้า เรือแต่งจ้า
สู้ๆนะจ๊ะ โอ้หมุนไวด้วยหมุนตัวอย่างไว กาดอีกคันอีกลำหนึ่งไม่ไหวแล้ว
พอแล้วยุงแล้ว หมุนทำไมวะ โอ้ยแล้วโอ้ย
กูยังไม่ได้ขายเลยจ้ะ กูจะขายดำมืดซะก่อน
มาจ้าตามมาจ้า
บอกแล้วขึ้นมาจะตก
พอเอาหัวเรือขึ้นถูกแล้ว เฮ้ยโซ่อยู่ฝั่งไหนวะ
โซ่อยู่ฝั่งนี้นี่โซ่อยู่ฝั่งนี้ แพ้สู้ชีวิต
เฮ้ย หลุดยัง
ยัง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 
โอเค
เรือลำนี้ผูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วคืออะไร
เนี่ยมาผูกอ๋อผูกไว้แล้วโอเค
ถูกไว้แล้ว ไม่ไปแล้วข้างนี้เข้าก็ได้ป่ะ
แต่โซ่อยู่ฝั่งนี้นะ
ก็ไม่เป็นไรพี่กวางก็ตกไปก่อน
อ๋อถ้าเดี๋ยวกลับเรือใหม่
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้น เรามีชูชีพ
ก็คืออ๋อขวาที่
แพ้จ๋าเข้าได้แล้วจ้ากาดจ้า เรืออาจารย์เข้าแล้วจ้า
เรือหมุน เรือดิฟ
กาดตามเข้าฝั่งได้แล้วจ้ะ
ไปเป็นปะเนี่ย
บอดี้การ์ดบอดี้การ์ดยังอยู่กลางน้ำอยู่เลย
ก็อยู่กับพายุก็เยอะ
อ๋อเหรอ อยู่ในเรือ จ้า จ้าแม่กลับไปก่อนเลย อยู่ในเรืออยู่
เออเดี๋ยวขับรถกลับไปให้ใครขับรถกลับไปส่ง
เออจ้า ได้ จ้าบาย
อากาศดีสิจ๊ะ
ถือไปทำไม
เออไฟอันนี้ดีมากเลยอ่ะเลิศเลย
เราที่ไปได้ น้องบอกว่าปากทำไมกลับไปร้อนแล้ว
บริการไปไหนแล้วจ๊ะไปช่วยรับแพลำนู้นเหรอ
ได้จ้ะ
ชน
แต่อยู่ไม่ได้ยุงเยอะ
เราไปไหนเนี่ย
ยุงไม่โคตรเยอะอะบอกให้
เดี๋ยวรับให้หน่อย
มาส่งขึ้นมา
จับ
เอาเอาไปขึ้นแล้วนะ
เออเอาขึ้นไปข้างบนเลย
โทรศัพท์ขึ้นมาก่อน ยอม
พี่โอแล้วมันไม่ลอยไปไหนอะพี่
เอาอะไรขึ้นบ้าง
ฮะเอาขัดไว้ในนั้นแหละ
เอาอะไรขึ้นบ้าง
ไม่ต้องเอาขึ้นไปก่อน
เชือกไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าโซ่
พี่โอ๋ พี่โอ๋เอา
ร้อยผูกเชือกอะเขาผูก
เออผูกโซ่ก่อน
ด้านไหนแหละเขาร้อย
ช่วยฉันหน่อยจ้าโอ๊ย
ลงไปทำอะไรเป็นภาระเนี่ย
สนุกสนานไง ภาระอะไรเราช่วยจับฟงจับไฟไฟสวยแสงสวยนะจ้าวันเนี้ย
การนี่มึงกล้าพูดกับพี่เหรอว่าเป็นภาระ
ขึ้นแล้วนะ
พอถูกแล้ว
กล้าเหรอ
เอาขาขึ้นไปสิ
อ้าว โอเคเอา ถูกให้แล้ว
ชอบอ่ะ
จะมาตายตอนจบจ้ะ โอ้ย
ไปได้กลางบ่อเสือกมาตกอีตอนจะขึ้นนี่แหละ
เหมือนไอ้บิ๊กอะ
ข้าเมื่อวานก็นู่นลำสีน้ำเงินไง ข้านะพลลุงเก๊ะ สามคนล่นหมดเลย คว่ำ
เรืออะไรแพ
เรือน้ำเงินปากเสาไง
อ๋อเรือ น้ำเงินก็คว่ำมันจะเรือเหรอ
บอกว่าถ้าเรือมันวิ่งให้ปล่อยเขาไม่ปล่อยเขาไปโหนไป
ใช่ถ้าโหนนะล้ม
ลง
ถ้าโหนล่มโหนไม่ได้
ถ้าเรือมันไปแล้วต้องปล่อยแล้วเราอยู่ในเรือ
ใช่ ถ้าปล่อยมันจะหยุด
งั้นไม่เป็นไรใช่
ใช่แต่ถ้าจับปุ๊บเคยแล้ว
เอาไปขืนไงเฮ้ยขืนเรียบร้อยลงหมดเลยสามคน
ใช่ไปจับมัน
เสียงนั่งตูม เรียบร้อย
อยากเล่นน้ำมันก็ไม่บอก
เป็นไงบ้าง
อ๋อเสื้อยังไม่ได้ผูกใช่ไหม
เออนั่นแหละ อยู่แล้วเชือกก็อยู่แล้ว แค่นั้นก็อยู่แล้ว
แม่ค้าพี่ไม้ถือไม้พายกลับมาด้วยไฟอันนี้สวย
แสงแสงไฟอันนี้คือดีนะ
ดี ไฟดี
โซ่เข้าไป
มา
ถือมาได้แค่สองอัน
ขัดแล้ว
ขัดเหรอ
ขัดแล้วเอาแหย่ลงไปในร่องนี้แหละ
อ่าไม่เป็นไร
อันนี้ทีมงานชายฝั่ง
มา
โหไงจะใครเล่า
ยกขึ้นมาทั้งนั้นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวพี่ถือตะกร้าแล้วก็จับกล้องไว้
ไหนเอาคำไปรุ่นหน่อยสิ
เอาขึ้นมาทีเดียวเลยมาแกะข้างบน
นี่อาจตอนกูขึ้นเรือเนี่ยจะได้คูความลากลำบากกูว่ากูลำบากขนาดไหนในการขึ้นเรือ
ใช่ ยกมาเลย
ค่าตอบแทน
อันนี้ก่อน
ปุ๊บ นั่นแหละปล่อยเลยเอา
อ่ะ
ปล่อย
เอ้าแล้ว
วางได้เลยไม่เป็นไร
ไม่ วางได้เลย อ้าวขึ้น คอนวอยต้องไม่นี่ขึ้นฝั่งแล้วไม่เอาเลยนะ
พี่เบียร์ส่งไฟมาก่อน
เอาตัว
เอาไปทำอะไรอ่ะ
หน้าพันขึ้นมาแล้วก็หยอดลง
อ้าวไม่เก็บเหรอ
ไม่ต้องเก็บหรอก
ไปในรูอีกทีก็อยู่แล้วเบียร์
ไปแล้วไปรอบเดียวเลิก
เนี่ยแหย่เข้าไปรูเดิมอ่ะเอาขึ้นมาแล้วแหย่ไปก็ได้ อยู่แล้ว
ปล่อยขาก่อนเลยคนนี้
ต่อ
ไม่ยอม
ยุงเยอะมาก
ก็เดี๋ยวสะพานล่างป้าเดี๋ยวทำหลักไว้ข้างข้างในเนี่ยใช่ เสาโผล่ขึ้นมาต้นหนึ่ง โผล่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวไว้ลาบเรือ
เมื่อคืนนี้คุณหมีสอน
แต่เป็นไงไม่งูน้อยปะ
เนี่ยคุณหมีสอนดึงเข้าช่องนี้ไงโอ้ยเอาออกเอาออกแทบไม่ได้เนี่ย
ไอ้แหวนตรงนี้เลย
ไม่มีที่ผูกไง
นี่แต่ไฟนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะเนี่ย ดูดิ
ไม่สว่างไปไกลแล้วเนี่ย
เนาะ
ใช่เดี๋ยวเอาไปฉายข้างหลังเอาซุกซ่อนเออไว้อย่างเงี้ยได้เนี่ยเนี่ยเอออย่างเงี้ยสวย
ไม่พี่ไบร์ทอะควรถือกล้องค่ะ
ได้ไงก็แตะเชือกเลย
พี่ไบร์ทควรถือ
เธอต้องถือกล้องไป
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อเดี๋ยวเอาไป
อันนี้ดับเลยนะ
อ้าวพี่ยังขายตรงนี้เหรอ
ใช่
อ๋อนั่งตรงนี้เหรอ
เอาไปเสียบนู่นเลยไม่ดับแล้ว
ใช่
มานั่งเก้าอี้กันไง นั่งป่ะเอาเก้าอี้ไป
ยุงมาดิ
แล้วเปิดพัดลม
ไม่
เดี๋ยวจะ
อุ้ย
ไหวแล้ว
ยกพัดลมเดี๋ยวจะยกพัดลมตัวนั้นมา
แสบตา
ไหวไม่ไหวไม่ไหวยุง
เอาไปยกพัดลมตัวนี้ให้เบียร์ได้แล้ว
อ๋อจะไลฟ์ตรงนี้
อ๋อแล้วนั่งตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องรอมั้ง
ผ้าห่ม
เออยายวันบอก
ผ้าของหนูผมผม
อุ้ยแต่แสงอันนี้คือดีนะ
นี่มันก็หกเนี่ย
ดีดือดูดี
ปั๊บผมเอาไปเก็บนู่นเลยป้าอยู่ตรงนู้นเลย
ต้องสอนจากฝั่ง